สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Infinity Books กันอีกครั้งนะคะในรอบสัปดาห์นี้ทุกท่านยังคงอยู่ด้วยกันกับ podcaster นมีเช่นเคยนะจ๊ะแล้วก็ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะอยากจะเอาหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งเขียนโดยนักเขียนที่ขณะนั้นอายุเพียง17ปีเมื่อเขียนหนังสือเล่มนี้นะนั่นก็คือคุณโอตสึอิจิกับหนังสือที่มีชื่อว่าฤดูร้อนดอกไม้ไฟและร่างไร้วิญญาณของฉันเขียนเมื่ออายุ17ปีตกใจมากเรียกได้ว่าเป็นผลงานเปิดตัวนะต้องบอกว่าช่วงนี้ซีซั่นนี้หลายๆคนจะได้ยินชื่อโอตสึอิจิจากปากเดียนผู้จัดรายการบ่อยนิดนึงเพราะว่าอยู่ดีอยากจะตามเก็บคอลเลกชันของนักเขียนผู้เนี้ยแล้วพอมาพบว่าอ้าวนี่เป็นเรื่องแรกดอกหรือนะคะถือว่าเป็นการเปิดตัวนักเขียนผู้ยิ่งใหญ่นะเราก็ถือว่าอ้าวต้องอ่านซะหน่อยต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้คือส่วนตัวเป็นคนแบบว่าไม่ได้อินกับพวกอนิเมะอะไรอย่างนี้เนาะแต่หน้าปกเนี่ยเป็นรูปวาดแบบการ์ตูนเนี่ยเป็นหญิงสาวคนนึงซึ่งอยู่ในท่ากลับหัวกับหางถ้าเป็นเรามองมุมนึงก็เอ๊ะแต่ว่าพระจันทร์มันอยู่ฝั่งเดียวกับทางหัวของเธอนะแต่ว่ากลับหัวกับหางจากตัวหน้าปกเราก็แอบคิดว่าพอบอกร่างไร้วิญญาณของฉันก็เลยนึกถึงว่าตัวละครเนี่ยน่าจะเป็นผีอยู่แล้วนะคะก็ชัดเจนซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงแต่ว่าเป็นผีที่แบบอ่ะพูดถึงเรื่องความรักของผีกับคนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะนี่คือจินตนาการของเราปรากฏว่าเนื่องจากเป็นคุณโอตสึอิจินะซึ่งหมายความว่าเป็นคนถนัดแนว plot twist การถูกกลั่นแกล้งดังนั้นเรื่องราวมันไม่ใช่เรื่องผีกับความรักค่ะทุกท่านต้องบอกตามตรงอ่ะต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้แปลโดยคุณพรพิรุณกิจสมเจตนะแล้วก็จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์บิบลิซึ่งในฐานะที่ต้องขออนุญาตอวยนิดนึงไม่ได้ค่าโฆษณานะจ๊ะแต่เราก็เชื่อมั่น <laughs> พูดเลยเชื่อมั่นในสำนักพิมพ์บิบลิว่าเลือกเรื่องมาเนี่ยเราต้องชอบอยู่แล้วนะแล้วก็จริงโอเคเรามาดูหลังปกกันดีกว่าหลังปกเขียนว่ายามเช้ามาเยือนทุกคนนอกจากฉันทุกสิ่งล้วนมีชีวิตยกเว้นตัวฉันเท่านั้นคดีฆาตกรรมที่มีศพของซัตสึกิเด็กหญิงวัย9ขวบเป็นผู้เล่าเรื่องเธอค่อยๆบรรยายถึงสิ่งที่พบเจอด้วยน้ำเสียงที่เรียบง่ายหากแต่สะท้อนถึงความเยือกเย็นของจิตใจมนุษย์เคนและยาโยยสองพี่น้องวัยใกล้เคียงกับซัตสึกิผู้มีภาพลักษณ์ของเด็กอันสดใสน่าเอ็นดูซึ่งทั้งคู่ก็อยู่ในเหตุการณ์นี้พวกเขาพยายามดิ้นรนทุกวิถีทางที่จะพาตัวเองให้หลุดพ้นจากเรื่องราวเบื้องหน้าและทุกนาทีที่ผ่านไปในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ความเยาว์วัยของพวกเขาก็ค่อยๆถูกพรากไปอย่างไม่มีวันกลับราวกับดอกไม้ไฟที่สว่างไสวงดงามบนฟากฟ้าเพียงไม่กี่นาทีก่อนที่จะดับสูญไปตลอดกาลและอีกเรื่องราวของสาวใช้หน้าใหม่ในบ้านของคู่สามีภรรยาที่ทำตัวลึกลับคุณผู้ชายที่ดูอ่อนโยนใจดีกับภรรยาที่ชื่อยูโกะตั้งแต่มาทำงานที่บ้านหลังนี้เธอยังไม่เคยเห็นหน้าคุณผู้หญิงออกมาจากห้องเลยสักครั้งไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยได้ยินเสียงของยูโกะไม่รู้ว่าตัวเธอทำอะไรไม่ถูกใจยูโกะไหมและความสงสัยนี้เองก็พาเธอไปสู่ความลับที่น่าสะพรึงกลัวของผู้หญิงและบ้านหลังนี้จากปกนะคะสนนราคาเต็มๆ 139 บาท ซึ่งต้องบอกว่าหนังสือสมัยนี้ราคาไม่ถูกแล้วนะคะ แต่ว่าตัวเล่มอะกลมๆอยู่ที่ 190 หน้านะสำหรับเราก็ถือว่าโอ้ย ถ้าจะซื้อเดี๋ยวนี้แบบค่อนข้างที่จะราคาสูงขึ้นเนาะแต่ทำไงได้ทุกท่าน ถ้าท่านมีจิตใจที่รักการอ่านนะก็มีไม่กี่ตัวเลือกหนึ่งก็คือยืมห้องสมุดแบบเรา อีกแบบก็คือซื้อครึ่งราคาจากกลุ่มต่างๆ หรือว่าซื้อมาขายไปว่าไป เอาล่ะ วันนี้น่าจะขอรีวิวแค่เรื่องเดียว จริงๆ แปลกมากเลย เรื่องฤดูร้อนดอกไม้ไฟและร่างไร้วิญญาณของฉันเนี่ย คือแอบคิดก่อนเจอปกหลังนะ ว่าแบบเอ๊ะมันน่าจะเป็นเรื่องเดียว เพราะว่าเรื่องแรกอ่ะมันกินเนื้อที่ของทั้งเล่มไปเยอะมากเลย แล้วอีกเรื่องนึงกลายเป็นเหมือนกับจริงๆสำหรับเรานะ ถ้าให้เราแบบแอบขออนุญาตแนะนำนักเขียนชื่อดัง คือเรื่องเดียวไปเลยจบ เพราะเรารู้สึกแบบได้ลุ้นจนนาทีสุดท้ายอะไรเงี้ย แต่ถือว่าสำหรับเด็กอายุ 17 ขวบนะคะ เขียนได้ขนาดนี้ โอ้โห เราขอแบบเหมือนกับก้มชาบูเลยจริงๆ อันนี้คือแบบอัจฉริยภาพจริงๆอะโอเค บางอันนี่ต้องบอกว่าเป็นการสปอยเลยนะคะ เรื่องราวของซาสึกิเนี่ยเขาก็จะอธิบายจริงเหมือนกัน คืออธิบายเรื่องราวต่างๆ เป็นเรื่องปกติ แต่เราเห็นถึงความแบบสะเทือนใจของตัวละครอื่นๆที่มันเกิดขึ้นซาสึกินี่มีแม่เนาะแม่ผู้น่าสงสารที่เดินตามหาศพของลูกสาว เรื่องราวเกิดขึ้นคือซาสึกิเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่มีใครพบศพของเธอว่าอยู่ตรงไหน แล้วคนที่เดือดร้อนมากที่สุดเนี่ยก็เห็นจะเป็นแม่ของเด็กเนาะซาสึกิเนี่ยก็เอาต้องเรียกว่าเป็นมุมของวิญญาณ ก็มีคอมเมนต์ที่มีต่อแม่เหมือนกันว่าโอ้แม่ก็คงจะกังวลกับฉันมากสินะแต่มันไม่ได้เป็นความรู้สึกว่าเป็นวิญญาณที่สะเทือนใจแบบนั่งร้องไห้สงสารแม่ไม่นะเป็นเหมือนคนที่หลุดพ้นละแล้วก็คือตั้งข้อสังเกตที่เกิดขึ้น แต่กลับเป็นว่าภาพที่เธอบรรยายนั่นแหละทำให้เรารู้สึกโอ้โหสงสารแม่จังเลยนะเอาล่ะแล้วตาเคนกับยาโยยเนี่ยมีอะไรเกี่ยวอะไรคือยาโยยเคนซาสึกิเนี่ยจะเป็นเพื่อนสนิทกันต้องบอกว่าเคนเนี่ยเป็นพี่ชายของยาโยยนะแต่ว่า3คนนี้ก็คือเนื่องจากว่าเพื่อนน้องสาวอะไปไหนมาไหนก็สนุกสนานแบบก็เล่นกันอะไรกันปรากฏว่าในตัวละครทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะมีพี่สาวอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นไม่ใช่เป็นญาตินะแต่ว่าเป็นพี่คนหนึ่งซึ่งแบบคล้ายๆกับเอ็นดูทั้งเคนทั้งยาโยทั้งซาสึกิเนี่ยเขาก็ทำงานในบริษัทซึ่งจะแบบสามารถเอาไอติมมาให้เด็กๆลองรับประทานนะก็โอ้โหเป็นอะไรที่เล่าถึงแบบโอ๊ยฤดูร้อนนั้นวงเล็บฉันตายแบบในหนังโปสเตอร์ไทยแต่ว่าเอ้ยมันมีความสุขจังเลยอะไรเงี้ยวันนึงเนี่ยยาโยยเนี่ยกับซาสึกิก็ปีนต้นไม้เล่นกันมันเริ่มจากเหตุการณ์นี้ทุกท่านปีนเล่นแล้วแบบคล้ายๆซาสึกิก็บอกว่าแบบคล้ายๆนางปลื้มพี่เคนพี่ชายของยาโยยแล้วก็คงคุยยังไงไม่รู้อารมณ์เด็กผู้หญิงขี้ฉายาโยยเนี่ยก็แก่นเนาะก็เลยผลักซาสึกิแค่นั้นเองทุกท่านเรื่องมันเริ่มต้นขึ้นแค่นั้นเองคือผลักซาสึกิตกลงมาจากที่สูงเสียชีวิตคาที่ซึ่งในเรื่องก็จะเห็นถึงความอ่อนแอของยาโยยว่าเธอก็มีความหวาดกลัวหวาดระแวงว่าเอ้ยฉันจะทำยังไงดีเนี่ยคือกลัวความผิดน่ะแต่เราก็ไม่คิดว่าเด็กมันจะร้ายขนาดนี้นะแล้วปรากฏว่าเคนก็มาอยู่ในเหตุการณ์นะคือกำลังแบบกรีดการ์ดพี่เคนอะไรเงี้ยคือแทนที่เด็กสองคนนี้มันเรื่องมันจะง่ายมากเลยคือยูก็แค่ไปบอกว่าเนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุเพราะเด็กขนาดนี้ก็อย่างมากก็ถูกผู้ปกครองว่า ถูกแม่ของซาสึกิผลุสวาทใส่หรือทำร้ายร่างกายอันนี้ก็ไม่รู้นะจากข้อเท็จจริงแล้วเรื่องมันก็จะจบเพราะเด็ก2คนนี้เอาไปว่าเด็กที่ก่อเหตุเนี่ยด้วยความอิจฉาเพื่อนที่แบบผลักเพื่อนตกลงไปจากการที่เพื่อนชมพี่ชายตัวเองเนี่ยนะมันคือความอิจฉาของเด็กแต่ว่าก็เด็กเกินกว่าที่จะถูกเข้าสถานพินิจน่ะคือเด็กเล็กอะแต่ว่ากลายว่าเจ้าสองคนนี้มันร้ายกว่าที่คิดนะทั้งเคนและยาโยยเนี่ยต่างก็พยายามที่จะเอาร่างของซาสึกิเนี่ยไปซ่อนแล้ววิธีการซ่อนเนี่ยในเรื่องมันก็จะเห็นว่าโอเคคืออันนึงสำหรับเราคือความโหดร้ายเหนือจิตใจเกินมนุษย์ที่เราจะจินตนาการถึงเด็กอายุเท่านี้แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือในหนังสือมันก็เปิดเผยให้เห็นว่าโอเคมันไม่ได้เวอร์ไปนะมีเด็กที่ร้ายแบบนี้นะแต่ถัดไปคือวิธีการซ่อนศพของเด็กเนี่ยมันก็ไม่เนียนเอาซะเลยก็กลายว่าทั้งเคนแล้วก็ยาโยยเนี่ยก็คือเลือกสถานที่ซ่อนศพแล้วก็เปลี่ยนสถานที่ซ่อนศพเพราะว่ามันก็มีเหตุการณ์หลังตามมาคือว่าตำรวจก็พยายามที่จะมาตามหาว่าศพเนี่ยต้องอยู่ในป่าละแวกเนี่ยสักแห่งหนึ่งมันก็มีจุดที่ตำรวจเนี่ยเกือบจะเจอแล้วยาโยยนี่คือเป็นแบบ ถ้าพูดกันตรงๆคือเป็นคนที่มีพิรุธมากถึงมากที่สุดนะคะแต่ว่าเคนเนี่ยจะกลายว่าเป็นเด็กผู้ชายที่นิ่งเฮ้ยถ้าพูดถึงในมุมนี้นะสำหรับเราเนี่ยมันคือไอ้พวกฆาตกรเลือดเย็นดีๆนี่เองอะค่ะสุดท้ายแล้วตำรวจเนี่ยก็เกือบจะเจอแล้วเรียกได้ว่าศพเนี่ยอยู่เพียงใต้จมูกเท่านั้นนะไปซ่อนไว้ที่ร่องร่องหนึ่งปรากฏไม่เจอแล้วก็เหมือนกับถูกตำรวจนายอื่นเรียกไปบอกเฮ้ยไปได้แล้วแต่กลายว่าเคนเนี่ยก็ได้เรียนรู้แล้วในขณะที่ยาโยนี่ตัวสั่นกลัวแต่เคนรู้แล้วว่าโอเคเราต้องทำการย้ายศพแหละสองพี่น้องนี่ก็คือเลือกตัวเลือกที่ไม่ฉลาดแต่เดิมศพอยู่ในป่าก็ถูกย้ายจนกระทั่งพอบอกว่าต้องย้ายศพไปย้ายศพเอาไว้ในห้องนอนตัวเองดูท่านซึ่งก็นึกภาพว่าเอาศพไว้ในยกตัวอย่างเช่นแบบตู้เก็บของตู้เสื้อผ้าอะไรแบบนี้เนาะบางทีศพมันก็อาจจะมีขามีแขนมีอะไรโผล่มาปรากฏว่าก็มีความพิรุธที่ว่าเดี๋ยวพวกเราจะทำความสะอาดห้องเองแม่ไม่ต้องมายุ่งอ้าวจริงๆผู้ปกครองก็งงนะว่าเฮ้ยสองคนนี้มันเป็นอะไรเนี่ยปกติแบบเราเป็นผู้ปกครองคือเด็กเล็กอะเนาะเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้บอกไม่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 ต้องมายุ่งอย่ามายุ่งอะไรค่ะแต่มันก็จะมีเหตุการณ์ที่แบบทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นเลยนะเกือบถูกจับได้หลายครั้งหลายคราและต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องราวเหมือนกับอ้าวตายแล้วคือมันเป็นเรื่องความโหดร้ายของเยาวชนวัยเล็กซึ่งพยายามที่จะลากศพแล้วแบบโอ้ยยายโยยก็งอแงว่าแบบโอ้ยมันหนักจังเลยแต่คนที่แบบมุ่งมั่นมากในการที่จะแบบทำเรื่องนี้ให้สำเร็จก็คืออีตาเคนเนี่ยกลายว่าคือศพหลังจากนั้นยังถูกย้ายออกไปจากนี้อีกนะคะแล้วก็ย้ายไปเรื่อยหนึ่งเราก็แอบสงสัยว่าไหนๆก็ไหนๆแต่มันอาจจะเป็นชุมชนขนาดเล็กแหละเราก็คิดว่าทำไมน้องไม่เลือกวิธีอื่นๆอะแต่อย่างว่าเนาะตัวละครเนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นว่ายังมีวุฒิภาวะอะไรเนี่ยยังไม่พอคือยังเป็นเด็กอะเนาะเพราะฉะนั้นเด็กก็ทำความผิดพลาดแต่ความผิดพลาดที่ว่านี้มันกลับมีโชคอันดีหลายอย่างซึ่งหลายที่หลายที่เนี่ยจะโป๊ะนะอย่างที่บอกว่าเขาย้ายศพไปหลายที่จะโป๊ะจะโป๊ะจะโป๊ะก็ไม่ถูกจับได้สักทีแล้วเคนเนี่ยก็พิสูจน์ได้ทราบว่าต่อไปเนี่ยมันจะต้องเป็นฆาตกรโรคจิตชั้นดีเพราะว่ามันนิ่งมากนะคะที่ยาโยยเนี่ยสำหรับเรานะทั้งสองคนเรื่องดำเนินไปจนสุดเนี่ยมันสะท้อนให้เราเห็นว่าเฮ้ยเด็กไม่ได้รู้สึกผิดเลยอะที่ฆ่าเพื่อนตัวเองคืออาจจะมีความรู้สึกนั้นแต่มันไม่แสดงออกหรือยังไง แต่สำหรับเราไม่เห็นเลยนะก็สิ่งที่เด็กกลัวเด็กหวาดระแวงมากกว่าคือกลัวการถูกจับได้กลัวผลที่จะเกิดขึ้นหลังจากถูกจับได้เพราะแม้กระทั่งเมื่อเด็กๆเนี่ยไปเจอแม่ของผู้เสียชีวิตของน้องซาสึกิเนี่ยนะก็ยังถามว่าโอ้เป็นยังไงบ้างคะคือทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นสำหรับเรารู้สึกว่า อยากจะแบบพรุสวาทเด็กอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบว่าแต่ว่าเราก็ไม่สามารถทำได้คือเราก็ติดตามลุ้นไปจนจบสำหรับเราเนี่ยในความลุ้นของเราคือเฮ้ยเมื่อไหร่ร่างอันไร้วิญญาณเนี้ยจะได้รับการหนึ่งฌาปนกิจศพแบบที่ถูกต้องตามประเพณีความเชื่อของคุณพ่อคุณแม่เขาสองแม่จะได้สบายใจว่าลูกอยู่ไหนแต่ว่าการที่ย้ายศพไปเรื่อยๆจนเจนที่จะถูกจับได้เนี่ยเดี๋ยวตอนจบมันจะไปเฉลยว่าอ่ะแล้วศพนี่ถูกยังไงแต่ว่าความเลวร้ายของอีพี่น้องคู่เนี้ยเริ่มเรียกอีแล้วนะพี่น้องคู่เนี้ยถึงขั้นคือจะเอาศพเนี่ยโยนลงจากที่สูงหมายว่าแต่เดิมเธอก็ตายแบบว่าจากที่สูงแล้วเนาะพอเป็นศพเนี่ยกลับที่จะถูกกระทำซ้ำอ่ะเพียงแต่ว่าเด็กเนี่ยก็ต้องโอ้โหมันมีอัจฉริยภาพอีกนะต้องมาคิดว่าจะเอาร่างเนี่ยลอยไปบนที่สูงยังไงแล้วก็โยนตกลงมายังไงเพราะว่าลำพังเองเนี่ยศพก็หนักเนาะแล้วก็เนื่องจากเก็บไว้นานก็เริ่มบวมเริ่มอืดเริ่มอะไรแบบเนี้ยมันบรรยายภาพให้เราเห็นนะปรากฏว่าสุดท้ายท้ายสุดเราก็พบว่าเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีคดีที่อื่นๆเนี่ยที่ซ่อนอยู่ในนี้อีกอะค่ะที่ไม่ใช่แค่คดีนี้คดีแรกอะมันก็เลยรู้สึกว่าโอ้นี่หรือญี่ปุ่นนะคะตกใจมากแต่ว่าถามว่านี่คืองานเขียนของคนที่อายุ17ปีอะเรารู้สึกว่านี่คือเกรด A บวกมากๆทุกท่านเราก็ลุ้นไปจนนาทีสุดท้ายเพราะเราอยากที่จะให้วิญญาณน้องเนี่ยจากไปอย่างสงบแต่เอาจริงน้องดูไม่ได้เดือดร้อนกับตัวเองนะเพียงแต่ว่าพอสิ่งที่มันบรรยายเรารู้สึกว่าสงสารคนที่ยังมีชีวิตอยู่มากกว่าในวงเล็บคือครอบครัวของน้องนะไม่ได้สงสารไอเด็ก2คนนี้โอเคยังไงฝากติดตามกันด้วยละกันอีกครั้งนึงเนาะฤดูร้อนดอกไม้ไฟและร่างไร้วิญญาณของฉันสำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ